สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เจอกันอีกแล้ว วันนี้คุณครู น็อตก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอ่าเราขึ้นป .หก เราก็จะได้เรียนเรื่องอะไรบ้าง วันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำเพื่อให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ โอเค ในหนึ่งสัปดาห์เราจะเจอกันสองครั้ง วันนี้คุณน็อตก็จะมาแนะนำว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง ให้พวกเราได้เตรียมตัวและเตรียมใจไว้รอนะครับ อ่าในเทอมหนึ่งนะครับ ในเทอมหนึ่งเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับครูน็อตก็จะมาแนะนำเพื่อให้พวกเราได้เตรียมตัวและเตรียมใจ ที่จะได้พบเจอกับมันนะครับ สนุกสนุกเรียนกับครูน็อตไม่น่ากลัว เรียนสนุกสนุกสนาน อ่ะเทอมหนึ่ง ก็จะเรียนสองหน่วยด้วยกันสองหน่วยด้วยกัน ก็คือ พระพุทธศาสนาแล้วก็หน้าที่พลเมืองนะครับ อ่ะส่วนเทอมสอง เทอมสองเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์นะครับ อีกสองหน่วยนะครับ เทอมละสองหน่วยนะครับ โอเค อ่ะไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อม โอเค